ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการ์ด On Demand ครับ เป็นซีรีส์ รุ่น Stadium ครับ ซึ่งก็ตัวซีรีส์แรก ผมก็เคยเปิดไปให้ดูแล้วครับ ห้า แบบ ซึ่งรอบแรกนั้นก็เรียกว่าโชคดีได้ใบ parallel มา หนึ่ง ใบครับ ได้ใบเพิ่มมา หนึ่ง ใบ แต่รอบนี้ก็อย่างที่เห็นครับ อีก ห้า แบบ แล้วก็ได้มาแค่ ห้า ใบ ก็แสดงว่าไม่มีใบ parallel มาแล้วรอบนี้ ไม่โชคดีเหมือนรอบแรกครับ มา เดี๋ยว เรามาดูกันครับ ก็พูดถึงซีรีส์ Stadium ก็จะเป็น สนาม สนามเบสบอลครับ สนามเบสบอลที่ เขาทาง Topps เขาให้อิสระนักออกแบบคนนี้ครับ Efdot เนี่ยครับ เป็นคน ออกแบบ สนาม มาตามความ ตามความเรียกว่าความอะไรอะตามจินตนาการเขาได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอแกะออกมาทั้งห้าซองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้มาแกะไล่ดูกันเลย ก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่สองและอีกห้าสนามนะครับ ห้าสนามแรกก็ยังไงถ้าห้าสนามแรกยังไม่เคยใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์คลิปที่แกะห้าสนามแรกเอาไว้ตอนท้ายคลิปครับ ก็เข้าไปกดดูได้ครับ ใครที่ยังไม่เคยดูตัว ห้าสนามแรก โอเคครับ ห้าแบบห้าสนาม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวซองไหนเป็นสนามอะไรนะครับ เดี๋ยว มาไล่กันดูเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มจากทางขวาเนี่ยแหละ เป็น Iconic Stadium Series ครับ สนามเบสบอลครับ สนามแรก ออกมาเป็น เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ของทางตัว ดีไซเนอร์ครับเนี่ย Efdot คาดมาครับ เป็นสนาม Tiger Stadium ครับ Tiger Stadium ซึ่งตัวการ์ดก็นี่ครับ มีความหนา หนาแบบเดียวกับตัว Project เจ็ดสิบครับ Tiger Stadium สนามแรกครับ เฮ้ย ทำไมใส่มาซ้ำล่ะเนี่ย อ้าว อย่างนี้ผมก็ได้ สวยละสิครับ อย่างนี้ ไม่ได้ ได้ไม่ครบแบบสิครับ อย่างนี้ ยังไงครับเนี่ย คราวที่แล้วโชคดีได้พาราเรล คราวนี้โชคร้ายขาดไปสนามหนึ่งเลยเหรอครับเนี่ย อ่าในสนามที่สองครับ ของสนามจากทางเมืองพิตต์สเบิร์กครับ พิตต์สเบิร์ก อ่า นี้ อันนี้แบบที่เก้า โอเคครับ อันนี้สนาม อะไรครับเนี่ย Sportman Park อันนี้เป็นแบบที่สิบครับ อ่า และอันนี้ก็ เป็น แบบที่หก แสดงว่าผมขาดแบบที่แปดไปนะครับ โอ้ แล้วมันเป็น on demand card อย่างนี้ด้วยที่ผมทวงไปแล้ว จะมี ไหมครับเนี่ย แบบที่ หก แบบที่สิบ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องลองทวงดูครับ หายไปแบบนึงครับ ซ้ำมา ส่งซ้ำมา แบบที่เก้า นี่ครับ และอันนี้คือ Tiger Stadium คือแบบที่เจ็ดครับ หายแบบที่แปดไปฮะ แจ็คพอตเลยครับ รอบนี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไง ถ้าตามได้และได้ มีโอกาสได้มาก็เดี๋ยวจะถ่าย แบบที่แปด เอาลง Instagram ไว้ให้แล้วกันครับ หลังจากที่ รอบนี้จะได้ดูแค่สี่แบบแทนที่จะมาครบห้าแบบครับ ดันเป็นซ้ำมาหนึ่งอันครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามวันนี้ก็มาสั้นๆครับ เป็น การ์ด on demand ครับ ก็คือต้องสั่งก่อนเขาถึงจะพิมพ์ตามจำนวนคนที่สั่งครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ